เหมือนเหมือนพิมรี่พายหรือว่าเหมือนไมเคิลแจ็คสันบอกก่อน ก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าไม่อยากดัดนะ อยากเปลี่ยนแปลงลุคตัวเอง อยากลองดูว่าเฮ้ยลุคนี้เราจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำตามพี่พลอยชมดูนะคะ ก็เสียเวลานิดนึงนะคะ ผมทรงนี้ก็จะประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง อันนั้นก็คือแล้วแต่ลักษณะของเส้นผมว่ายาวหนาหรือบางนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ กลับมาเจอกับพี่พลอยชมอีกแล้วนะคะ ในช่องพลอยชมเพลินนะคะ หลังจากที่เราห่างหายจากคลิปทำผมและแต่งหน้าไปนานมากนะคะ วันนี้นะคะ พี่พลอยชมก็มีหนึ่งทรงผมฮิตนะคะที่จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ มาทำกันแบบง่ายๆนะคะ แบบว่าวันนี้เรามี inspiration มาจากคุณพิมรี่พายนั่นเองนะคะ พูดถึงคุณพิมรี่พายเนี่ยผมก็ต้องแบบว่าฟูฟูลุคตอนนี้คือแบบว่าเป็นสายฝอพี่พลอยชมก็แอบไปแต่งหน้ามาแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆอะอยากแต่งให้เข้มกว่านี้ แต่ว่าด้วยดวงตาของพี่พลอยชมอะมันไม่เหมาะกับการแต่งหน้าแบบฟาดฟาดเข้มๆนะคะ มันจะดูแบบแต่งหน้าเยอะมาก มันจะดูดุมากนะคะ ก็เลยอ่าเป็นสายฝอที่แบบเบาๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำผมกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นใดๆนะคะ เราก็ใส่ครีมบำรุงผมนะคะ ครีมกันความร้อนเอ่ยมูสเจลอะไรที่จัดแต่งทรงผมใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็เป่าให้ผมแห้งเลยนะคะ อันนี้พี่พลอยชมทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรมั่งนะคะ อุปกรณ์ก็มีนี่เลยค่ะ หนึ่งตะเกียบนะคะ สองหวีนะคะ แล้วก็สามคือเครื่องหนีบผมค่ะ เครื่องหนีบผมเนี่ย เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่มันให้ความร้อนสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ ถ้าให้ดีอะค่ะ ไม่ต้องมีฟันปลาตรงนี้ก็ได้ แต่ว่ายี่ห้อเนี้ยเขามีฟันปลานะคะ แต่ว่ามีแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็แบ่งผมก่อน เราจะแสกกลางแสกข้างอะไรก็ตามที่เราชอบตามที่เราถนัดเลยนะ ของพี่พลอยชม พี่พลอยชม ขอแบ่งเป็นแสกข้างแล้วกันนะคะ จะได้แบบว่ามีความละไมคล้ายคุณพิมรี่พายนะคะ แล้วก็หยิบผมมาประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ การทำผมทรงนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือใจเย็นนะคะ เพราะว่าหัวหนึ่งก็จะใช้เวลานานมาก แล้วเราก็สวย สามารถสวย แล้วเราก็พันนี้ค่ะ พันไปกับตะเกียบของเราเลยนะคะ พันไปนะคะ พันไป พันไป อย่าให้มันแบบว่าไกลกันมากนะคะ เดี๋ยวว่ามันจะเกินเครื่องหน้าหน้าของตัวหนีบ อ่ะ ได้แล้วนะคะ เป็นลักษณะนี้เนาะ เราก็ใช้ตัวหนีบค่ะ หนีบเข้าไปเลย ได้ยินเสียงแมวไหมคะ เสียงลูกชายร้องค่ะ จะกินอาหาร เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็ตอนนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ไหนจะโควิด ไหนจะอากาศที่ร้อนๆหนาวๆ โดยส่วนตัวพี่พลอยชมว่าเป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็แบบ มีปัญหากับโพรงจมูกเนี่ย <laughs> ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลร่างกายตัวเองนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอเนาะ อ่ะ ก็หนีบไว้สักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ฟึบปล่อยนะคะ แล้วก็ค่อยดึงตะเกียบออกนะคะ อ่า เราก็จะได้เป็นสปริงแบบนี้แล้ว เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะทุกคน แต่ว่าอย่า อย่าเอาผมเยอะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาฉีกให้มันฟูนะคะ อ่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ควรที่จะแบ่งในลักษณะ เอ่อ แนวเดียวกันนะคะ ตรงปลายนะคะ พี่พลอยชม ถ้าเกิดใครอยากให้มันชี้เป็นเส้นตรงๆ ก็ตรงปลายเราไม่ต้องหนีบก็ได้นะคะ แต่พี่พลอยชมอยากให้มันหยิกทั้งหมดเลย มันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องฉีกนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ฉีกทีเดียวเลย พยายามอย่าให้ปลายมันหลุดชี้ออกมานะคะ ถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้อยากได้ปลายที่มันแบบ ชี้ๆ ก็คือ คือพันให้สุดปลายไปเลยค่ะ ระวังอย่าหนีบหูตัวเองนะคะ อาจจะพลาดได้ ตอนนี้เราก็สามารถทำสวยด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่า มันก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะค่ะ ประมาณพลอยกะว่าน่าจะประมาณ อาจจะเป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะทำทั้งหัว แล้วก็แบ่งผมไปเรื่อยๆ อย่างปลายๆถ้าเกิดว่า เขาไม่ตรงนะคะ เราเขาตรง เขาตรงอ่ะ เขาแบบไม่หยิกอ่ะ เราก็สามารถมาพันกับปลายอีกรอบหนึ่งได้นะคะ แล้วก็หนีบลงไป ก็ได้แล้วค่ะ ข้างหนึ่งเราก็มาทำกันข้างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเสร็จตอนกี่โมงนะคะ ผมแล้วก็ชั้นต่อไปเราก็แบ่งเป็นชั้นชั้นชั้นบางๆไม่ต้องหนานะคะ แบ่งไปเรื่อยทำจนทั่วหัวเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาฉีกออก เดี๋ยวจะกลับมาดูตอนที่พี่พลอยชมม้วนเสร็จแล้วพร้อมฉีกนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่า ไปทำกันต่อค่ะ ค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ก็ได้ประมาณครึ่งหัวแล้วค่ะ ใกล้สำเร็จแล้ว ต้องใจเย็นๆนะคะ เวลาทำต้องแบบ แบ่งผมน้อยๆ แล้วก็ ค่อยๆแบ่งช่อผมให้มันเล็กๆอะค่ะ มันจะได้ผมที่แบบ ออกมาโอเคแล้วสวยนะคะ เดี๋ยวเราก็ มาทำกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต้องใจเย็นนะคะ เพราะมันต้องแบบ ให้ลอนมันเล็กๆอะค่ะ ถ้าเกิดแบบ ลอนมันใหญ่มากมันก็จะออกมาไม่สวย แล้วก็ ถ้าแบ่งผมหนามาก ช่อมันก็จะมั่วนึกออกใช่ไหมคะ มันก็จะมีผมตรงด้วยหยิกด้วย มันก็จะออกมาไม่สมจริง แล้วก็ไม่สวยอะค่ะ ก็ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เราใช้ตะเกียบนะคะม้วนนะคะ ก็หัวนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ ก็แล้วแต่ละว่าผมใครจะบางจะหนาจะสั้นจะยาวอันนี้ก็อยู่แต่ผมนะคะ ก็ผมพี่พลอยชมก็ไม่ได้หนามากไม่ได้บางมากอยู่กลางๆนะคะอ่ะพอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้สเปรย์นะคะ มาฉีดเพื่อล็อกลอนไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรา จะมาฉีกกันนะคะ จะได้อยู่หลายๆวันงี้ เนี่ยค่ะ เราก็ฉีกอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยชมจะฉีกให้ดูนะคะ ฉีกทุกช่อ ฉีกไปเลยนะคะ เราก็จะได้ผมที่เห็นไหมคะ มันก็จะฟูขึ้นดูเยอะขึ้น อ่า เดี๋ยวเรานะคะมาฉีกกันให้หมดหัวแล้วมาดูอีกทีนึงนะคะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าคุณลูกค้าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะหลังจากที่แบบว่าเราฉีกผมออกทั้งหัวแล้วนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะอ่ายังไงคะยังไงคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าค่ะ เหมือนพิมรี่พายหรือไมเคิลแจ็คสันพูดก่อนหนึ่ง เหมือนเหมือนพิมรี่พายหรือว่าเหมือนไมเคิลแจ็คสันบอกก่อน ก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าไม่อยากดัดนะ อยากเปลี่ยนแปลงลุคตัวเองอยากลองดูว่าเฮ้ยลุคนี้เราจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำตามพี่พลอยชมดูนะคะ ก็เสียเวลานิดนึงนะคะ ผมทรงนี้ก็จะประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง อันนั้นก็คือแล้วแต่ลักษณะของเส้นผมว่ายาวหนาหรือบางนะคะอ่าผมพี่พลอยชมก็อยู่ประมาณนี้นะคะ สวยไหมแม่แบบแต่งหน้าใส่ฟออะไรอย่างงี้เออเลิศเลิศเลิศชอบชอบอันเนี้ยให้ให้ไหมคะ เข้ากันหน้าพี่พลอยชมหรือเปล่า ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนาะทำผมทรงพิมรี่พายนะคะ แบบง่ายๆด้วยตัวเองเนาะแบบว่าไม่ได้ถาวรนะคะทำแบบว่าออกงานไปไหนอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะอยู่ได้สักประมาณยันเราสระอะค่ะ เพราะว่าลอนผมที่ได้มันแบบค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดติดตามพี่พลอยชมด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องความสวยความงามนะคะ การท่องเที่ยวการแต่งหน้าใดๆนะคะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่คนจะครบพันคนแล้ว อยากจะไลฟ์สดนะคะ ผ่านช่อง YouTube แล้วนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้พี่พลอยชมด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามดูรูปสวยๆนะคะ ว่าแต่งตัวขนาดนี้พี่พลอยชมจะไปไหนนะคะ ฝากติดตามได้ที่เพจ EดอกบอกD ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ พิมรี่พลอยค่ะ พิมรี่พลอย